ดูดวงชาวราศีมีนดวงชะตาของคุณนะครับคนคนนี้มาไม่ดีนะผมใจดำมากๆอำนาจบุญบารมีวาสนาโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษามีใครบางคนเข้ามาในโชคชะตาชีวิตแต่ท่านต้องระวังเป็นพิเศษด้วยบุญกุศลวาสนาและปู่ฤาษีคอยส่องแสงนำทางซึ่งความประสบความสำเร็จมาสู่ตัวท่านท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เพราะนั้นอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างในชะตาชีวิตที่ใครบางคนเข้ามาในชีวิตแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นเดี๋ยวแสงสว่างจะบังเกิด ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เพราะนั้นจะทำอะไรก็จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมันตัวเช็คสุขภาพร่างกายมันตัวเช็ครถยนต์บ้านนะครับที่ดินครอบครัวของท่าน ดูแลปกปักคุ้มครองรักษาคนในครอบครัวและดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคให้ท่านมีการโชคชะตาของท่านมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาขอทำนายว่าท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง นะจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคการที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงนะครับอึดอัดจำแย่ตกต่ำเบี้ยดินแทบจะทนไม่ไหวท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มฟ้าผ่า The Tower ไปเยี่ยง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวการที่ท่านแบกภาระกับเรื่องราวต่างๆสิ่งต่างๆที่บังเกิดในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง3เหรียญนะบ่งบอกถึงบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาราชสีห์มานอนซบตัก อำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเพราะฉะนั้นการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านชะตาชีวิตจะรับทรัพย์อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารดวงนี้ดวงกล้าได้กล้าเสีย ดวงกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วใช่หรือไม่การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคแต่สังเกตตาช่างของท่านให้ดี ดวงชะตาจะเปิดให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่ง The Sun เอาแสงสว่าง The Sun ส่องแสงลงมามีดดาบปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับปัญหาต่างๆตกตำแหน่ง The World ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทาน The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตา เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ค่อยๆเริ่มประดิษฐ์ประดอยนะครับริเริ่มงานใหม่ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะประเดประดังเข้ามาเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา นกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีนะครับผมข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มและสิ่งที่ท่านจะได้ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ใครบางคนจะมาส่งมอบดอกกุหลาบให้แก่ท่าน จะมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสเข้ามาเยอะแยะมากมายทำให้ท่านตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งตั้งครรภ์ ไม่ได้แปลว่าท้องนะครับแปลว่าท่านตั้งครรภ์บุญกุศลวาสนาได้ดวงดีอย่างเช่นท่านฝันถึงเด็กอุดมสมบูรณ์นะความเจริญรุ่งเรืองเข้ามานะผมชะตาชีวิตจะรับทรัพย์นะปัญหาต่างๆที่เจอเรื่องราวต่างๆพยายามอย่าให้ไฟดับลง ครับใจของท่านจงฮึกเหิมเข้าไว้ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอย่าให้ไฟดับลงนะผมพยายามให้กาเดือดเดือดดุเดือดเลือดพล่านเอาจริงเอาจังจนประสมเร็จไฮพิเทศเกิดขึ้นในโชคชะตาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มพระราชาถือถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาแล้วถึงเวลาการหลบหลีกซ่อนเร้นการส่งมอบเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาอยู่ให้เป็นนะครับผมหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงการยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอัศวินขี่ม้าถือถ้วย จะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามีดดาบปักเต็มหลัง นะครับผมกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นดวงแบบนี้นะครับเจ็บมามากแล้วนะครับให้ทำยังไงล่ะเราพยายามให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่รำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายในสิ่งที่ท่านจะต้องเจอในสิ่งที่ท่านจะต้องแก้ไขปรับปรุงอาจจะต้องออกเดินทางไปแดนไกล นะไปค้นพบได้พบได้เจอกับพูดคุยกับผู้คนเยอะแยะมากมายถ้าท่านแอบตกหลุมรักใครอยู่ให้รีบบอกเอาไว้ครับให้รีบชิงมาเป็นครอบครองของเราก่อนเพราะฉะนั้นจะเจอใครตัดหน้าได้ ในดวงชะตานะผมถ้าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งครอบครัวจงดูแลครอบครัวของท่านให้ดีที่สุดเพราะว่าครอบครัวของท่านจะส่งผลหนุนนำให้ตกตำแหน่งเอ็มเพส ทุ่งข้าวเหลืองอารามเหลือกินเหลือใช้ห่านคู่เกิดความแช่มชื่นหัวใจพองโตต้นไม้อิงหลัง ดวงชะตาเปิดขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตานะครับยังมีเรื่องราวต่างๆที่ใครบางคนพยายามยื้อแย่งพยายามดึงท่านเอาไว้ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำจำแย่รู้สึกต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาครับถึงแม้ปัญหาต่างๆจะเข้ามาแต่ว่าเงินทองก็หล่นลงมาจากฟ้า ครับผมเงินไหลมาเทมาประสบความสำเร็จเงินหล่นลงมาจากฟ้าแล้ว ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเหมือนจะอยู่ใกล้เงินแต่ว่าอีกนิดเดียวเองครับมันเฉียดไปเฉียดมา55ออก54วุ่นวายไปหมด นะผมในปัญหาต่างๆส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนะให้สังเกตในโชคชะตาว่ามันมาแล้ว ครับดวงแบบนี้ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเปิดดวงชะตาแต่ถ้าท่านตกตำแหน่งแบกโลกไว้ทั้งใบรู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำรู้สึกย่ำแย่รู้สึกนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นนะครับผมได้มัด ตึงกับปัญหาต่างๆเอาไว้กลั่นแกล้งทางด้านเรื่องเร้นลับเรื่องราวต่างๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่กอดท่านเอาไว้รู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะนำพาซึ่งความประสมเร็จมีการชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายคบไม่ได้บุคคลคนนี้คบไม่ได้ครับอย่าไปคบ นะผมอารมณ์สองเพศเกิดขึ้นในโชคชะตากับใครบางคนที่เข้ามานะผมเราเป็นที่รองรับอารมณ์หรือยังไง นะครับเราใช่เพื่อนเล่นคุณหรือยังไงครับนะครับเราเข้ามานะครับอารมณ์สองเพศเข้ามาเหยียบย่ำเราให้จบตกต่ำเบี้ยดินนะครับมันใช่เรื่องหรอครับเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆให้ท่านทำในลักษณะชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลอยู่ให้เป็นไงครับเขาก็มาตบตบนะครับตบกลั่นแกล้งท่านตบหัวแล้วลูบหลังท่านก็ครับอ๋อตามนั้นแหละครับท่านครับเราอยู่ให้เป็นจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งม้าพยอง นะครับท่านจะรู้สึกฮึกเหิมอำนาจบารมีวาสนาไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับเพราะฉะนั้นตกตำแหน่งม้าพยองจงสู้เต็มกำลัง นะครับอย่าท้อแท้อย่าท้อถอยกับทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ท่านตกต่ำเบี้ยดินท่านจงสู้เต็มกำลังไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับไม่สู้ก็แพ้นะครับสู้ก็แพ้ไม่สู้ก็แพ้อย่างนี้ทำไงครับก็สู้ตายสิครับ นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งไฮประเพนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักรจัดหนักจัดเต็ม Wheel of Fortune จัดหนักจัดเต็มเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักรก็คือทำอะไรทำตามแบบแผนผู้หลักผู้ใหญ่เขาทำเอาไว้แล้วเราก็ดูเป็นตัวอย่างครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นถ้าทำแบบนี้ตามนิสัยแบบนี้นี่นะจะได้เจอเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นปีศาจหมู่มารเขารอที่จะเล่นงานนะผมทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่เพราะฉะนั้นค่อยๆประดิษฐ์ประดอยเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับสนับสนุนทางช่องได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับ สวัสดีครับ